เอาเลยครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้เราก็จะมาเล่นResident Evil Revelations นะครับ เรา ยังไงเนี่ย เอาสัก normal นะ normal หรือ easy ดีครับให้เลือกผมขอ easy เดียวครับ <laughs> ยังไม่คล่องครับ ยังอื่นๆอยู่ครับผม แหม จริงๆผมเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วแหละ ไปถึง stage ที่เท่าไหร่วะ มัน ประมาณสัก 3-4 นี่แหละครับผม อื่นๆนะครับ แหม ตอนนี้นะครับเรากำลังขึ้นเรือครับแหม รู้สึกภาคนี้เราจะเล่นเป็นจิวนะครับ คุณจิว อะไร ตัวหนอน อีอี นะครับ แหมหน้าตาดีจังเลย เหมือนหายไปหลาย ปี
Hey, Jill.
นะครับ เฮ้เฮ้ อะไรวะ นี่นะใครเนี่ย ยิ้มยิ้มยิ้มทำเป็นยิ้มนะโถ เดี๋ยวก่อนนะครับ แหม โอ้ภาพสวยนะนี่ ใส่วิ่ง ชิงชิง
The Queen Zenobia.
เฮ้ย
This thing is lucky to be afloat.
ผม
Take us around.
โชคดีอ่ะ
Let's find a boarding point.
ไม่โชคดีนะ เราไปสำรวจรอบๆนะครับแหม อะไรเรือลำใหญ่ แล้วอย่างไง มันก็ลำใหญ่จริงๆนะครับ ผมว่านะ เดินไม่หมดสักที เรือลำเนี้ย โอ้โห อะไรเนี่ย เอ้ยอลังจริง โอ้ยมีอะไรอยู่ใต้น้ำมะเนี่ย โอ้ไม่นี่หว่า โอ้โห นี่สไลด์ขึ้นมาเลยครับแม่ ทำได้สวยจริงครับ วิว ปึ๊บ โอ้โห สไลด์อย่างงี้ เอ้ย ดีว่ะ อยากจะทำ อยากจะเล่นบ้างครับ ไม่ได้อยากจะทำ
It's been 94 minutes since Chris and Jessica dropped off the radar.
But the interpolation from their last known coordinates puts them
ครับ จะยังไงดีผมไม่รู้ครับ
Right here on this ship.
ไปเลยครับ อะไรนะ นี่เลงครับ นี่เจาะ ครับ กดอะไรเนี่ย โอเค กดชิป กดชิปย่องนะครับผม เฮ้ย เฮ้ย อะไร อะไร โอ้โห ใครมันทำอะไรแถวนี้ ผมโอเคไหมนะแหม ยังไม่โดนอะไรเลย โอ้คงโอเคเลยแถวนี้ ไม่ ไม่ เราจะไม่ทำอะไร เราจะเจาะอย่างเดียวนะครับผม แหม อ่ะ เฮ้ย ยังไงนะ
Stench.
กด
It's been abandoned for a while.
ไอ้ยะ ไม่น่าจะมีอะไรนะ ภาคนี้ไม่น่าจะน่ากลัวครับผม ผมว่า ไม่น่าจะน่ากลัว
No signs of life. But I feel like something's here.
เฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไร ตัวอะไร เฮ้ย ตัวเหี้ยอะไรวะ
I don't think we're alone.
เล่นไปผ่านไปแล้วผมก็ยังออกจะเสียวๆนะครับผมภาคนี้ เอ้ยเอ้ยอะไรอะไรอะไรเฮ้ยอะไรวะ แม่ ทำเป็น วิ่งวิ่งวิ่งนะครับ
There's blood coming from the ducts.
เอ้ยเฮ้ยโอ้ไอ ยิงได้ไหมเนี่ย เฮ้ยแล้วทำไมมัน ซ้ายขวาวะ ไปทางที่มันมาแล้วกันนะผม อันนี้อะไรเนี่ย
It's not working.
มันทำงานครับ มันพังง่ายๆ เฮ้ย มันมาเรื่อยๆป่าวะ ตกกระจายหมดเลย มันมีอะไรนะไม่มี ไม่มีครับผม ขนมปังเอ้ย โอ้ยมีสมุนไพรเก็บเลยครับแหมคีบเลย ทันที นะ มันมืดจังเลยอะ เฮ้ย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 โอ้โอ้หนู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 มาจากไหนหนูมายังไง เอ๊ย ยังไงวะไอ้พวกนี้นี่ หนูทนได้ฮะทุย เฮ้ยนี่อะไรครับผม
Parker, give me a hand here.
Sure, no problem.
อ้าวหยิบขึ้นมา ครับเฮ้ยเอามาจากไหนวะเมื่อกี้ยังไม่เห็นมีเลย ตรงนี้ search ครับ search กด search นี่รู้สึกจะกด C นะครับ
I got something.
มันคืออะไร มีอะไรบางอย่างนะครับผมมันเหมือนกับ
I think it's a gun.
เป็นส้น เท้านะครับ
Give me a sec.
เฮ้ยเป็นปืน โหกล้าหยิบได้ไงวะจะมีตัวรุบลงมานี่โหชีวิตนี่หาไม่เลยนะผม ทำเป็น I love you นะครับ เฮ้ย นะปืนพร้อมมือเลยครับผม
So, it's not Chris.
มันไม่ใช่คลิปหรอกครับรู้สึกว่าไอ้พวกนี้ตามหาคลิปนะครับผม นะตัวอะไรวะ เฮ้ย หลังหลัง หลัง เพื่อนหงา เอ้ยโอ้ยอะไรวะจิ้มเจาะเจาะจิ้มโจงแทงจิ้มโจงแทงจิ้มเอ้ยโอ้โหแม่เซียนจริงโอ้โหจิ้มจิ้มจิ้มมีเลยจิ้มอย่างเดียวจิ้มอย่างเดียวครับแม่ทำได้สวยนี่จิ้มจิ้มจิ้มอย่าอย่าอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าดิอย่าเข้ามาไม่เคยเห็นนักเตะมหาชัยเหรอฮะอ่าฮ่าฮ่า ลงยังตื่นยังไม่สำนึกเดี๋ยวก่อน ตายแล้ว
This explains our missing crew.
แต่ภาค 6 นี่ตัวนี้นี่
This is not good.
จังไร มากเลย มันไม่ตายสักทีครับผม
Where are you, Chris?
อะไรอยู่ที่ไหนอ่ะ เฮ้ยอยู่ไหนล่ะ ครับ เฮ้ย EP 1นะครับผม อี นะครับ แหมนี่เพิ่งเริ่มเหรอเนี่ย ไปดิ ของก็ไม่มี โอ้ มีแต่ปืน กระสุนอีกช่าง10นัด ข่าวเช้าวันนี้นะครับผม
This sunny and idyllic Mediterranean coast was the site of one of the world's
โอ้ย อากาศเย็น นะ ไม่ฟังแล้ว <laughs> ขี้เกียจมาดูข่าวครับ เปลืองเวลามาดูข่าวไม่เอา ข่าวเด่นเย็นนี้ฮะ อันนี้เป็นข่าวเช้านี้ เอ๊ะอะไรกันนะ กด C คลิกซ้าย นี่คือ Search นะครับผม
The Genesis requires a decent sample size to get an accurate reading.
เขาให้ เรา ตรว จ ตราลูกเนื้อนะครับ
Scan the carcasses on the beach and send me your data.
เนื้อ ตรวจ เนื้อให้หมดนะครับผม
Ah, look at this mess.
อะไรนะ
<laughs> Oh, they're rotted to hell.
I'm getting something from inside it.
อันนี้มีกระสุนครับ เก็บไปก่อนครับผม เฮ้ย นี่ก็มีเนื้อนี่หว่า Search Search นะครับ Search ไปก่อน เฮ้ย ตรงนี้ก็มีเนื้อ นะครับ ทำไม่อะไรมากนะครับ บวกอย่างเดียว เฮ้ยเชี่ยมาจากไหนวะ โอ้โห ตกใจหมดเลย
Careful, you two.
คุณข้ามมึงใช่ไหม ต้องข้ามมึงใช่ไหม
I kind of figured that.
อย่า อย่าอย่า
Don't worry, we're on it.
อย่า อย่านะเว้ย มันวิ่งเข้ามา โอ้โอ้อย่า อย่า อย่า แม่ไม่ได้แดกคือ จะกินผมเหรอ
After Raccoon City,
เอา ลูกปืนไปกินก่อนโอ้ย
this must be a cakewalk.
I suppose. So why'd you quit the FBC for this outfit?
เฮ้ย นี่เป็นเนื้อ วะเนื้อนี่
I wanted to be more involved.
หว่า
I wanted to fight.
เย็บเยยเย็บ เยย นี่ก็ เป็นเนื้อครับผม
I see you two are okay. Continue with the investigation, but proceed with extreme caution.
อะไรวะ มีใครยังอีกาไหม อีกาจะตกหรือเปล่า อยากจะรู้ ไม่ตกว่ะ แม่ search อ่ะ โอ้ยเชี่ย โอ้โห
Ugh,
ตกใจหมดเลย
that smell. Must have ruptured from gas.
ตัวครับผม
Christ, what a mess.
ตกใจจริงๆเมื่อกี้ ทะลุจอเลย 1-4 นะครับคลิกขวากด G
We don't have enough data to run a complete analysis.
โอเค
Gather some more samples from the carcasses on the beach.
กด G ก็ ปาได้นะ ไม่ต้องคลิกขวา เมื่อกี้ตกใจจริงๆครับแหม เฮ้ย แล้วนี่อะไรวะ ลูกปืนนะ ลูกปืนจริงด้วยครับ Newspaper อ๋อ B W B อะไร O O ผมอยากครับผม เฮ้ย ผมไปต่อได้ป่าวะ อ๋อ นี่คือ search แล้วครับ เดี๋ยวนะผมขอเดินไปรอบๆเผื่อจะเจออะไรที่มันแฟนตาซีครับผม นี่ทางนี้เลย เจออะไรบ้างนะ นี่ไงชิ้นเนื้อ 16 เองครับ เหลือตั้งเยอะเนี่ย เฮ้ย ตรงนี้ก็มี ใช่ปะวะ ดูดิ ยังไม่ได้ search เลย ครบยัง อีก 3% หาจากไหนอะ เอ้า ยังไม่ได้ search อีกเหรอ โอ้ ครับ ครบแล้ว เก็บอะไร 100% แล้วจะได้ยานะครับผม
I've collected enough samples.
Good. Get them to me ASAP.
เอาไปคุยกับมันครับ เฮ้ย เฮ้ย
Shit.
เฮ้ย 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 เฮ้ย
Hell don't these things stay dead?
ฆ่ามัน ฆ่ามัน
Hurry up and neutralize.
ฆ่ามันครับผม ยิง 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 ยิงเข้าไป เติมกระสุน reload เฮ้ย ยิง ไม่เปลืองกระสุนหรอก แหม กระสุนผมเยอะครับผม แหม ยิงตายเรียบร้อยฮะ เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ตกใจ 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 ยังไม่สำนึก เดี๋ยวก่อน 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 ขอ search ก่อน เผื่อเจออะไรดีๆ เฮ้ย เรียบร้อย ไปแล้วครับผม
Finally, some peace and quiet.
อะไรวะไอ้ชั่วไอ้ชั่ว
All in a day's work for you two, eh? All right, enough chit-chat. Get that sample data to me.
อะไรวะ
There you are. Nice work.
เฮ้ย
No doubt about it.
ทำดีมากครับผม
These poor
อ้าว เฮ้ย ออกกดผิด ข้ามมาเลย โอ้ย โอ้ อะไรวะ เราไม่เน้นเนี่ย เรียบร้อย นะครับ มีข่าวเช้าอีกไหม ไม่ต้องข่าวเช้าแล้วครับ ยาวเลย เอานี้ มาแล้ว ถึงที่เราแล้วครับผม นี่จะไม่กด จะไม่กดผิด
Think these things got to Chris and Jessica?
ลองคิด
I hope not.
เจส ไอเจสสิก้าครับ
Hey, no one's saying Chris is dead.
เฮ้ย หรือว่าคิด
All right,
มันด้อง
then let's find him already.
แล้วฮะ เฮ้ย ไม่หรอกมั้ง เฮ้ย อะไร เสียงอะไรครับ เสียงอะไรเมื่อกี้
You hear that? Was that the lock?
เสียงอะไรนะ
I'll check it out.
ผมว่าเมื่อกี้ได้ยินเสียง
Okay,
แวบๆนะครับผม
I'll see what I can find here.
Copy that. I'll radio you if I pick up Chris's trail.
ตรงนี้อะไรวะ ค้นหาคริสนะครับผม เฮ้ย เก็บมา เยี่ยมยอดไปเลย ยังไงนะ <coughs> แอบ ตัวอะไรกัน เฮ้ย ต้องยิงแล้วครับผม ต้องยิงแล้วจังหวะนี้ สบายสบาย ยิงแบบสบายสบาย ไม่ชิวเอ้ยชิวชิวไม่เครียดนะครับผมไม่ใช่ไม่ชิวไม่เครียด <laughs> อย่างงั้นมันขัดจังหวะไปครับ ข้างหน้ามีอะไรครับผม ตรงนี้มีอะไรไหมนะมีนี่ไงมีเซิร์ช ครับมีไอเทมดีๆหนึ่งชิ้นนะครับแต่เก็บไม่ได้ อีกฝั่งหนึ่งครับผม is lock กุญแจหายไปไหน นะ เฮ้ย อย่างไร เฮ้ย เอาโอ้โห คาตาเลยครับ เฮ้ย โอ้โห โดนแดก โดนแดกคือ อย่าบอกนะว่า ผมต้องเข้าไปห้องนี้ นั่นไงครับ เอาอีกแล้ว อีกแล้วครับผม เข้าไปฟันตูด ฟันตูด ฟันตูด แล้วก็วิ่งหนีเฮ้ย ยิงรอๆ ยิง ยิง ยิงดิ ยิง ตาย ตาย เออ ตายก่อน เดี๋ยวก่อน นะครับ ต้องจวก จิ้มจ้วงแทง จิ้มจ้วงแทง แน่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 มาดิแดกคือ แน่แน่แน่จิ้มจ้วงแทงอ่ะเฮ้ยอ่ะเฮ้ย อย่า อย่า เอามีดฟัน เอ้ย จิ้ม ไอ้ยัง อ่ะเฮ้ย หล่อไหมล่ะ
What's going on?
เดี๋ยวก่อนนะครับผม
I found a survivor. The BOW's got her, though.
รู้สึกตรง นี้มีของนะครับ ต้องเก็บมาก่อน ครับ
Who was she?
I'm still trying to piece that together.
ลูกเธอเป็น ตรงนี้มีของจำได้ นี่ เก็บมาเลย รู้สึกเป็นกุญแจครับผม ส่วนตรงนี้ครับ
Parker, I couldn't find anything out on the woman, but I did find a key.
เซิร์ช ได้ฮะ
Copy that. Hold on to it.
เหมือนเป็น
We just might need it.
สมุนไพรนะครับ เราต้องเก็บมาเพื่ออะไรสำคัญนะครับผม ผมมันไม่สำคัญนะครับ <laughs> ไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ สำคัญคือกระสุนนะครับ กระสุนเยอะๆยิ่งดีนะครับผม อะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยไม่เอา ไม่เอา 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 ไม่ เอา
Make your way to my location.
มีอะไรเราวิ่งไว้ก่อนนะครับ เกมนี้ สุดยอด ตรงนี้ไขได้ ไขเลยครับ กระสุนเต็มวะ เต็มแล้ว ใครมัน โอ้ อะไรวะ อะไรวะ อะไร อะไร เอ้ย ยิง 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 ยิงดิ ยิงดิ ยิง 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 ตายซะ เฮ้ย เก็บสุด แน่ กระสุนเยอะเหลือเกิน แน่ เต็มอีก ตรงนี้มีอะไรครับ มีอะไรแล้วเข้ามาเก็บทำไมครับ โอ้โห ตรงโอ้โหของเต็มเลย เยี่ยมไปเลยครับ หลายจุดเลยครับตรงนี้ เดี๋ยวนะมีอะไรอีกนะ แค่นี้เหรอ โอ้โห handgun เนี่ย handgun อีกแล้วเนี่ย ก็ handgun จะเข้ามาทำไมวะ โอ้ มันมีอะไรครับ ไม่มีอะไรอย่าไปเข้านะครับ แย่เลย เสียเที่ยวครับผม ตรงนี้ไม่เสียเที่ยวแล้วหนีดิโอ้โหติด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 ถอยเลยถอยเลยถอยเลยวิ่งเลยครับผม bye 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 อย่าโอ้โหยังอยู่ครับ ไปไหนวะ ทางเดินหรือเปล่าครับ แม่ ทางนี้ทางนี้ ทางนี้
Come on, we gotta help Chris.
นี่เลย มานี่เลย มานี่เลย
Chris!
เฮ้ยคริส
Chris?
เอ๊ะทำไมมันนิ่งๆเอ๊ะทำไมคิดหัวหลุด <laughs> คิดหัวหลุดได้อย่างไร หุ่นนี่เองครับแม่
What is this?
มันคืออันหยัง หุ่นคอหักครับ
Oh, great.
เนี่ย โอ้ดีมากเลยนั่นไงโดนสโมกด้วยฮะ ควันพิษนะครับผม โอ้ย โอ้คุณพระลงไปนอนกองที่พื้นและไอ้นี่มันใครครับผม <coughs> ทำไอทำไอ ดูตาก็รู้แล้วว่าไม่สบายครับผม
It's time you learned the truth,
รู้ไหมห้องน้ำอยู่ไหน
Miss Valentine.
วาเลนไทน์ <laughs> เกี่ยวอะไรกับห้องน้ำครับ นี่ เรียบร้อยครับสำหรับ EP 1 นะครับจบไปอย่างสวยงามนะครับ โอเคครับผมไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับสำหรับ part นี้ ก็ต้องขอพอเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ